ช่วยๆกันไปฮะ มี
อ่า
มีทั้งว่านทั้งเป้สบายอยู่แล้ว
โอ้ยพี่
พี่เท่งค่ะ ไม่มีบังกันค่ะ SPICYDISC ค่ะวันนี้เป็นไง
ก็วันนี้นะครับเราถือโอกาสจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปี SPICYDISC นะครับ ก็แป๊บเดียว ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็เหมือนว่าเราเพิ่งเริ่มทำเพลงกันเองที่คุยกัน
ใช่ครับ
ระหว่างทางก็เริ่มจากน้องวินก่อนนะครับ น้องการน้องเป้
ครับ
แล้วทุกคนก็มาช่วยกัน ตอนนี้ทุกคนก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงน้องๆด้วยนะฮะ
ครับครับผม
จุดมุ่งหมายที่เราเปิดค่ายมาตอนแรกๆนี่ก็คืออยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับวงการเพลง และเป็นอีก choice หนึ่งสำหรับผู้ฟัง ดังนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยก็จะปล่อยเต็มที่ให้การ แต่งเพลงการแสดงออกนะครับ ก็ รู้สึกภูมิใจนะฮะที่มีวันนี้ได้ เพราะว่ามีน้องๆเก่งๆหลายคนนะครับ ก็หวังว่าจาก ยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นจุด เหมือนเด็กเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มโตเดี๋ยวไปต่ออ่ะมีมีอะไรเสริมพี่หน่อยครับ
อ่ากำลังวัยรุ่นเลย ครับ
นะฮะ
ก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับมันมันมันเป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับเอ่อธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งซึ่งซึ่งเอ่อธุรกิจดนตรีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราทำงานกับจิตใจของคนนะครับเอ่อเพลงของเราจะประสบความสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับเอ่อคนฟังเท่านั้นเลย วันนี้ก็ถือว่ามันเป็นหมุดหมายที่ชัดเจนแล้วแหละว่าเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีตลอดมาไม่งั้นเราอยู่กันมาไม่ได้ ยี่สิบ ปีก็ต้องขอบคุณทุกๆคนแหละครับพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วย
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วย
แน่นอนครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนแล้วก็รวมถึงแฟนๆทุกๆคนด้วยครับที่ดูแลเรามาเป็นอย่างดีประคบประหงมมาเป็นอย่างดีตลอด ยี่สิบ ปีนี้แน่นอนครับ
ตอนนี้กดดันน้องๆแล้วครับ ต้องทำเพลงดีๆออกมาแล้วครับเนี่ย
อ่า
ใช่ครับได้ครับ
ได้ครับผมอ่าครับ
ฮะ
เออน่าจะสิบโอ้โหสิบหก
เกิน
สิบเจ็ดแล้วมั้งครับคิดว่าสิบหกปีคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับใช่
สิบหก ปีฮะ น้องวินนี่ ยี่สิบ ปีนะครับ
น่าจะยี่สิบครับ น่าจะเบอร์ที่สองที่
ใช่
น้องว่าน สิบปีนะครับ
สาม
ครับ
น้องออนก็ ยี่สิบ ปี อันนี้กี่ปี
ผมสิบครับสิบปี
สิบอ่า
น้องเล็กน้องเล็กใช่ครับ
นานแล้วครับ
เป็นเหมือนเป็นเหมือนการฉลองบ้านที่อบอุ่นของพวกเราครับ
ใช่
แต่แต่เราไม่นับนะ
ก็
ใครกี่ปีกี่ปีอ่ะ
ไม่นับฮะไม่นับไม่นับเหมือนเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองฮะ
อ่าอ่าพูดต่อ
อ่าใช่ใช่
ฮะรู้ เข้ามาที่บ้านนี้ทีไรก็รู้สึกเหมือนแบบว่าตื่นเต้นใหม่ทุกครั้ง
ใช่ครับใช่
พี่เต้งก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีการ
เบาลงเลย
แก่ขึ้นเลย
อ๋ออ๋อไม่ไม่หลังหลังหลัง
เออไม่มีการเบาลงเลย
<laughs> มี energy ยังไงก็ยังมี
หลังต้องหนีขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
energy อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งปีนี้เอง SPICYDISC ก็มีโปรเจกต์เยอะมากในการฉลอง ยี่สิบ ปี
จริงๆเรามีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะทุกปีอยู่แล้วนะฮะแต่ปีนี้ตั้งใจว่า
อืม
เอ๊ะจะทำอะไรพิเศษก็คุยกับพี่ก้อนะฮะ ก็อย่างที่บอกบนเวทีว่าเอ๊ะจะทำคอนเสิร์ตตั้งแต่ทีละห้าปีไหม สี่ครั้งไม่ดีหรือจะทำเป็นวันเดียว
อืม
นะฮะแล้วก็จัดสักสองสามครั้งหมายความว่าเอาปีแรกรวมกับปีที่สิบรวมกับ
อืม
ผู้ฟังจะได้เริ่มฟังแต่ให้มันสลับสลายอันนี้ยังไม่ได้ลงตัวนะฮะแต่มีแน่แล้วก็ คอนเสิร์ตที่จะทำเป็นออเคสตรานี่อยากจะทำอันนี้แน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะมีน้องๆก็บอกว่าอยากจะทำเป็นดีเจเอาเพลงมารีมิกซ์อะไรเงี้ยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นในการหนึ่งครับก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้กับวงการอยากจะทำอะไรไม่ไม่ซ้ำใครอ่ะครับ
อืม อืม
ตลอดตลอดการเดินทาง ยี่สิบ ปีอะค่ะ มาจนถึงวันนี้ อะไรที่รู้สึกว่า SPICYDISC มันยังเป็นค่ายที่มีความแข็งแรงแล้วยังมั่นคงได้ที่ได้คิดว่ามันอะไร
คือ ไม่รู้จะพูดไงก็คือต้องการทำ ผลงานเพลงที่ดีออกมานะฮะโดยที่น้องๆเนี่ยช่วยกันทำแล้วพวกเราก็ช่วยกันคอมเมนต์ออกมาผมว่าตัวหัวใจหลักก็คือคอนเทนต์ก็คือเพลง นะครับแล้วพอออกมาเนี่ย ก็ เรียกว่าแฟนเพลงก็จะจะเป็นคนที่บอกว่า
เป็นผู้ตัดสินเนาะ
เออชอบหรือไม่ชอบแต่จริงๆนะฮะถึงว่ามันจะเป็นเพลงที่มัน niche อย่างฟังกี้วาวามันกลุ่มฟังน้อยแต่ก็ค่อนข้างเหนียวแน่นเพราะว่ามันเป็นเพลงเหมือนเพลงเพลงเฉพาะทางนะของวินก็แบบหนึ่งของการก็แบบหนึ่งของเป้แบบหนึ่งของว่านแบบหนึ่งแต่ ผู้ฟังรวมๆเนี่ยเป็นกลุ่มคล้ายๆกันครับ
แต่รู้สึกไงตั้งแต่วันแรกเราให้อิสระในการทำเพลงจน ยี่สิบ ปีเราก็ยังให้อิสระในการทำเพลงตัวนี้มันประสบความสำเร็จหรือพิสูจน์อะไรได้บ้างครับผม
อืม ไม่รู้ต้องการให้เด็กคิด นอกกรอบต้องการ innovation
เออ
ต้องการอะไรใหม่ๆซึ่งผมว่ามันไม่ใช่วงการเพลงอย่างเดียวนะทุกๆวงการวงการธุรกิจวงการค้าขายเนี่ยถ้าเราทำอะไรที่มันย่ำๆซ้ำเดิมมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับ
อ่ะอย่างฝั่งนี้เป็นไงบ้างอิสระในการทำเพลง
ครับ
เขาขออะไรไหมสมมติถ้าเราจะต้องออกหนึ่งซิงเกิล
อย่างว่าอย่างว่าต้องมีที่
อ๋อ ผมเดาว่าพี่เต้งอ่ะเลือกศิลปินมาอยู่ที่ SPICYDISC ครับ คือคือจากการกว่าจะรู้จักกันกว่าจะได้ฟังเพลงกัน demo กว่าจะเจอตัวกันอ่ะ พี่เต้งน่าจะเล็งเห็นแล้วแหละแล้วก็ทีมงานทางค่ายเนี่ยเล็งเห็นว่าเอาพวกคนเหล่านี้ไว้ในที่ที่เป็นที่บังคับไม่ได้
เหล่านี้
อ่าอ่า
มันต้องมีพื้นที่อิสระทางความคิดและการยืดกล้ามเนื้อบางอย่าง เพื่อเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่เป็นไปได้ออกมา
อ่า
แล้วพอเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ดูดูแล้วมันก็ work ครับพี่เต้งก็เลยบอกว่าอันก็อยู่ที่มันโล่งๆหน่อยอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ่า
ครับอย่าให้ซอยมันแคบมากนะ
นี่นี่นี่เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะครับเมื่อสองวันที่แล้วคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
ครับ
เอ่อ B-Sides นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่มีใครทำหรอกครับ
ใช่ครับ ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
เอ่ออะไรอย่างของฟองเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็แบบว่า
การทำหนึ่งเพลงหรือไงที่ได้มีมีกรอบไหมหรือว่าปล่อยไหลปล่อยจอยปล่อยเต็มที่
ปล่อยไหลปล่อยจอยปล่อยเต็มที่เลยค่ะ คือออนมองว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของ SPICYDISC เนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ว่าเอ่อ SPICYDISC เนี่ยไม่ได้ทำเพลงคือปล่อยให้ศิลปินอิสระอย่างเดียวนะออนว่ามันเป็นค่ายที่ทำเพื่อคนฟังอย่างแท้จริง เพราะว่าณยุคนี้แล้วนะคะ ยี่สิบ ปีมันเปลี่ยนไปวงการเพลงเนาะจะมีสักกี่ค่ายที่อยากให้ศิลปินออกอัลบั้มเต็ม
อืม
ไม่ได้ปล่อยไว้เป็นทีละซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลพี่เต้บอกว่าทำอัลบั้มเต็มทุกศิลปินอะไรเงี้ยค่ะก็เพื่อนี้ก็คือเพื่อคนฟังอย่างแท้จริงค่ะ
อืม
แต่ดีใจนะครับเพลงที่ออกมาได้ความตอบรับดี
อ่า
โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น
น่า
อ่า
งงง
<laughs> งงๆค่ะ
อ่า อ่ะอย่างใน part ของ part พาร์กินสันต้องมีความตามใจเจ้าของค่ายไหมเขามีระบุไหมหรือว่า
อ่าไม่มีเลยครับ
มีขอไหมหรือว่า
อ่าไม่มีเลยครับคืออ่าเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยแต่ว่าทีเนี้ยความความกดดันมันจะไปอยู่ที่เราละเพราะถ้าเกิดมันมีอ่าถ้าผลตอบรับมันดีเนี่ยก็
อ่า
โอเค
ก็เขาก็เขาก็ถือว่าอ่าเขาอนุญาตให้เราทำก็ยินดีร่วมกันแต่ถ้ามันเกิดอ่าผลแบบ
อืม ไม่
ไม่ดี
อ่าไม่ดีทีนี้มันจะเป็นเราแล้ว
ดี
อ่
ไง
เอ
า
อเออเออ
ทีนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเพื่อให้แบบอ่าให้อย่างแรกคือให้ให้พี่เต้งชื่นใจด้วยแล้วก็ให้คนฟังด้วยให้ให้
อืม
อ่าให้ ให้ The Parkinson หรือวงอื่นๆนะครับก็ดำเนินดำเนินการต่อไปได้
ไปได้ต่อ
แต่ ยี่สิบ ปีวงการเพลงมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่เต้งมีคิดทิ้งไหมคะว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไง
ผมคิด ผมคิดว่าพวกเรารักเสียงเพลงนะฮะ
ใช่
เวลาวงการเพลงมันเปลี่ยนไปมันก็เหมือนแฟชั่น เราก็ต้อง adapt ในการเปลี่ยนแต่แน่นอนเพลงเนี่ยมันต้องเพราะก่อน
อืม
ต้องมีคุณภาพนะฮะ
ใช่ฮะแต่เครื่องดนตรีอะไรเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่ในที่สุดเนี่ย เพลงนะฮะมันต้องดีก่อนสำคัญที่สุด ประมาณนี้ครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับยี่สิบปีแล้วนะครับ
อืม
ฝาก เราเพิ่งเริ่มเดินนะ
เอายกมือ
ฝากด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าผู้บริหารยกมือแล้ว
ใช่
โตไปด้วยกันนะคะ
ได้ครับฝาก SPICYDISC ต่อไปนะครับ
มากนะครับ
อ่าสวัสดีพร้อมกัน
สวัสดีครับ
อ่ารุ่นใหม่
ถ่ายรูป
อ่ะ
ได้ครับ
นี่นี่ด้วยกันด้วยกัน